สวัสดีครับ ผมวิลลี่แมคอินทอชนะครับ นอกจากบทบาทของนักแสดงที่ทุกคนได้เห็นแล้ว มันมีอีกบทบาทหนึ่งที่ยังไม่มีใครรู้ครับ และนี่คือบทบาทพ่อบ้านใจกล้า ใครว่าผู้ชายอย่างผมทำอาหารไม่ได้ หมดทุกปัญหาการเตรียมอาหารที่แสนจะวุ่นวาย ไม่ต้องมาตำตำตำสับสับสับให้เมื่อยมือหรือเสียเวลาอีกต่อไป เพราะว่าผมมีตัวช่วย นั่นก็คือ DENPA เครื่องปั่นพลังสูง ต่อจากนี้ไปครับ การเข้าครัวเตรียมอาหารของผมนั้นจะเป็นเรื่องง่ายดาย ไม่ว่าจะปั่น บด สับ สกัด และแยกกาก ทั้งหมดนี้ทำได้ง่ายๆเพียงเครื่องเดียว DENPA เครื่องปั่นพลังสูง ปั่นเร็ว ปั่นแรง ด้วยมอเตอร์พลังสูง ด้วยความเร็ว สองหมื่นสองพัน รอบต่อนาที ใบมีดสแตนเลสเคลือบไทเทเนียม ไม่เป็นสนิม มีด้วยกัน สอง แบบ สี่แฉกปั่นน้ำ สองแฉกนี้ปั่นแห้ง แข็งแรงทนทาน สามารถปั่นของแข็งอย่างเปลือกหอยหรือเมล็ดกาแฟละเอียดในพริบตา สามารถปรับความเร็วได้ถึง สอง ระดับ และยังมีปุ่มปั่นชั่วขณะ และเรื่องความปลอดภัยนะครับ เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ผมมั่นใจ เพราะเขามีระบบตัดไฟอัตโนมัติเมื่อมอเตอร์ร้อนจนเกินไป มาพร้อมโถหลากหลายขนาด ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน เตรียมพร้อมทุกเมนูการทำอาหาร ไม่ว่าจะเป็นการบด สับ เนื้อหมู เนื้อวัว เนื้อไก่ ละเอียดได้เพียงไม่กี่วินาที ปั่นพริก ปั่นกระเทียม หรือแม้แต่ปั่นแห้งก็ปั่นได้ นอกจากจะเป็นผู้ช่วยในครัวแล้วเนี่ยนะครับ น้ำผลไม้ปั่นก็ทำได้ ดูนี่สิ น้ำแตงโม นอกจากการเตรียมอาหาร ยังมีโถปั่นสำหรับปั่นน้ำผลไม้ให้ชื่นใจ หรือจะสกัดแยกกากเพื่อสุขภาพก็ทำได้ และสำหรับใครก็แล้วแต่ที่ชอบแบบสมูทตี้นะครับ เราก็มีโถปั่นแบบพกพาได้ด้วย นี่ไง ล้างทำความสะอาดก็ง่าย คุณคงถามครับว่าทำไมผมถึงเลือก DENPA เครื่องปั่นพลังสูงนี้มาเป็นผู้ช่วยของผมในห้องครัว เพราะว่า DENPA เครื่องปั่นพลังสูงเนี่ยนะครับทำได้ครบจบในเครื่องเดียว และมันไม่มีเครื่องไหนคุ้มไปกว่านี้อีกแล้ว มั่นใจคุณภาพกับการรับประกันสินค้า หนึ่ง ปี และการเข้าครัวก็จะกลายเป็นเรื่องสนุกการันตีโดยผมวิลลี่แมคอินทอชครับ